สวัสดีค่ะ จากสมพรเมธีสกุลกาญจน์นะคะ วันนี้สมพรจะพาเพื่อนๆมาชม ดอกว่านหางจระเข้นะคะ ดอกสีส้ม นี่ก็เป็นลักษณะดอกของว่านหางจระเข้นะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ เราจะไม่ค่อยได้พบเห็นดอกของว่านหางจระเข้เท่าไหร่นะคะ เพราะจะไม่ค่อยออกดอกให้เราเห็นเลย ส่วนมากก็จะเห็นแต่ต้นนะคะ ว่านหางจระเข้นะคะ ก็เป็นพืชล้มลุกที่มีเนื้ออวบอิ่มนะคะ อันนี้ลักษณะของใบหรือลำต้นก็จะเป็นแบบนี้เลย ยาวขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ดอกของว่านหางจระเข้นะคะ ก็จะออกดอกเป็นช่อกระจายที่ปลายยอดเลยนะคะ การช่อดอกก็จะชูตั้งตรง ซึ่งมีขนาดยาวมากเลยนะคะ ก็สามารถสูงได้ถึง เก้าสิบ เซนติเมตรเลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นหลอดปลายแยกสีส้ม แดงอมเหลืองนะคะ ซึ่งจะบานช่วงล่างขึ้นไปข้างบน ก็คล้ายๆกับดอกซ้อนกิมตูมนะคะ นี่ลักษณะดอกก็จะสีแบบนี้เลย ก็จะดูสวยงามมากนะคะ นานๆเราก็จะได้เห็นทีหนึ่งนะคะสำหรับดอกของว่านหางจระเข้นะคะ ว่านหางจระเข้นี่นะคะ ก็ยังมีสรรพคุณหลายๆอย่างเลยนะคะ เป็นทั้งไม้มงคล แล้วก็ยังมีสรรพคุณวุ้นของว่านหางจระเข้นั้นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นยาฆ่าเชื้อ สมานแผล แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นให้แผลหายเร็วขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มักจะถูกนำไปใช้รักษาแผลที่เกิดจากการถูกน้ำร้อนลวก แล้วก็ไฟไหม้นะคะ เมื่อเราโดนน้ำร้อนลวกนะคะ เราก็นำว่านหางจระเข้นี้นะคะนำมาปอกเปลือก แล้วก็ใช้ส่วนที่เป็นวุ้นๆนะคะ มาโปะบริเวณที่โดนน้ำร้อนลวกหรือแผลที่โดนไฟไหม้นะคะ ก็จะลดอาการอักเสบ แล้วก็ยังช่วยดูดซับสารพิษ นอกจากนี้นะคะ ต้นว่านหางจระเข้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลโดยโบราณนะคะ ก็จะมีความเชื่อกันนะคะว่าบ้านไหนปลูกว่านหางจระเข้ไว้นะคะ แล้วออกดอกก็จะช่วยให้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองเข้ามานะคะ ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของว่านหางจระเข้ก็จะมีอยู่มากมายเลย ก็สามารถใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง เพื่อการบำรุงผิว แล้วก็ยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นของผิวได้นะคะ ก็สังเกตนะคะ ไม่ว่าครีมที่เรานำมาทาทาใบหน้าทาผิว ส่วนมากก็จะมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้อยู่ด้วยนะคะ ก็สามารถใช้เป็นส่วนผสมของยาต่างๆนะคะ ก็อย่างเช่น ยาต้านการอักเสบ ยาต้านเชื้อจุลินทรีย์ แล้วก็นำใบมาปอกเปลือกให้เหลือเฉพาะเนื้อวุ้นนะคะ และตัดเนื้อวุ้นเป็นก้อนๆ โดยสามารถใช้เป็นยาสมุนไพร ในการใช้ภายในแล้วก็ภายนอกได้นะคะ เนื้อวุ้นที่เราตัดเป็นก้อนๆนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากว่านหางจระเข้ได้แก่ว่านหางจระเข้เชื่อม ว่านหางจระเข้ผสมวุ้น อันนี้สมพรเคยทำแล้วนะคะนำมาทำเป็นน้ำเชื่อมแล้วก็ใส่น้ำแข็ง ก็อร่อยดีนะคะ สมพรเคยทำทานแล้วนะคะ ส่วนของน้ำยางสามารถใช้เป็นส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อยาทายางแรง หรือที่เรียกว่ายาดำได้นะคะ ส่วนน้ำเมือกขาวๆนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติทำให้เกิดฟองสามารถนำมาใช้สำหรับ ล้างจานชามได้ ซึ่งก็จะช่วย ให้คราบสกปรกหลุดออกได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถนำเมือกมาทาผิวกาย ซึ่งก็จะช่วยทำให้ผิวขาวลด รอยหมองคล้ำนะคะ เพราะว่านหางจระเข้นี้นะคะ สามารถกำจัดเซลล์ที่ตายแล้วออกไปได้ง่ายขึ้น ว่านหางจระเข้นะคะ ก็ยังมีสรรพคุณ สามารถลดความดันโลหิตสูง ช่วยในการไหลเวียนของเลือดได้ดี แล้วก็ยังช่วยให้เส้นเลือดหดตัวหรือยืดหยุ่นได้ดีอีกด้วยนะคะ ก็สามารถนำใบ มาฝานเปลือกแล้วก็ทาแผลไฟไหม้ ก็จะช่วยลดหรือระงับอาการแสบร้อน ลดอาการอักเสบ รักษาแผลให้หายเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยบรรเทาโรคกระเพาะอาหาร รักษาแผลในกระเพาะอาหาร ลำไส้อักเสบ ช่วยในการเคลื่อนไหวของระบบ ลำไส้ให้ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังช่วยป้องกันแล้วก็บรรเทาโรคเบาหวานได้ด้วย ซึ่งจะไปกระตุ้นการทำงานของตับอ่อน ในการผลิตสารอินซูลิน ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในระดับปกติหรือภาวะปกตินะคะ นี่ก็เป็นสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์คร่าวๆของว่านหางจระเข้นะคะ ลักษณะต้นก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็เชื่อว่าที่บ้านเพื่อนๆก็คงจะมีปลูกไว้นะคะ บ้านใครยังไม่มีเอ่ย รีบหาไปปลูกไว้นะคะ ถึงเวลาจำเป็นไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวกก็สามารถหยิบจับมาใช้ได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ปลูกง่ายมากๆเลย แล้วก็หาง่ายด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่สมพรนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ